บัณฑิตวรรควรรณนาว่าด้วยบัณฑิต ผู้ชี้บอกขุมทรัพย์ให้ พระพุทธภาษิต ผู้ฉลาดควรเห็นว่า คนที่ชี้โทษตักเตือนในเมื่อเห็นความผิด กล่าวปรามให้เว้นความชั่วเป็นผู้มีปัญญาดี นั้นเป็นเสมือนผู้บอกขุมทรัพย์ให้ และควรคบบัณฑิตเช่นนั้น เพราะเมื่อคบอยู่มีแต่ทางดีไม่มีทางเสียเลย อธิบายความ การตักเตือนผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องยาก คนเตือนจะต้องคิดแล้วคิดอีกหลายครั้งหลายตลบ เพราะกลัวว่าเตือนไปแล้วเขาจะโกรธบ้าง เหตุผลในการเตือนมีเพียงพอหรือไม่บ้าง ถ้าเขาเถียงมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกันเกิดขึ้นควรจะทำอย่างไรบ้าง เขาอาจด่าว่าใส่หน้าเอาว่าเที่ยวมัวเตือนคนอื่นอยู่ทำไมไม่เตือนตนเองบ้างเป็นต้น การเตือนคนอื่นจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้เตือนจะต้องเสี่ยงต่อหลายอย่าง การตัดสินใจเตือนผู้อื่นเป็นความเสียสละอย่างหนึ่ง ที่กล่าวนี้หมายถึงผู้เตือนด้วยความหวังดีไม่ใช่ผู้มุ่งร้าย พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า ผู้ชี้โทษนั้นมีสองพวกคือผู้แสหาโทษ คอยจ้องหาความผิดของผู้ผู้อื่นพวกหนึ่ง คนพวกนี้ชอบตำหนิติเตียนหรือทักท้วงข้อบกพร่องของผู้อื่นท่ามกลางชุมนุมชน ด้วยจุดประสงค์เพื่อให้เขาละอาย พวกนี้ใช้ไม่ได้ ส่วนอีกพวกหนึ่งคือท่านผู้หวังความเจริญแก่ผู้ถูกเตือน มีความเจริญด้วยศีลเป็นต้น มีความประสงค์จะอุ้มชูเพราะความเอ็นดูในเขา ต้องการให้รู้สิ่งที่เป็นโทษ ดำเนินในสิ่งที่เป็นคุณ พวกที่สองนี้ดี เมื่อเตือนใครคนนั้นไม่ควรโกรธ ควรทำความรู้สึกในท่านผู้นั้นว่า เหมือนผู้บอกขุมทรัพย์ให้ สำหรับภิกษุควรปรนนา คือเปิดโอกาสให้ตักเตือนว่า ท่านอยู่ในฐานะอุปัชฌายะอาจารย์ของกระผม เป็นความดีอันยิ่งใหญ่ที่กรุณาเตือนกระผม ต่อไปขอท่านได้โปรดเตือนกระผมอีก เมื่อกระผมได้กระทำสิ่งใดอันไม่เหมาะไม่ควรดังนี้เป็นต้น ข้อว่ากล่าวปราม นั้นคือเมื่อเห็นโทษแม้เพียงเล็กน้อยก็รีบบอกให้รู้ บังคับให้เลิกการกระทำเช่นนั้นเสีย อาจารย์หรืออุปัชฌาย์บางพวกบางคนเห็นข้อบกพร่องของศิษย์แล้วไม่กล้าพูด ด้วยเกรงว่าจะเสื่อมจากความรักความนับถือของศิษย์ เธอจะเลิกเธอจะเลิกอุปถากปรนนิบัติเสีย การกระทำดังนี้ท่านว่าเป็นการเกลี่ยหรือเรี่ยรายอยากเยื่อลงในศาสนา ส่วนอาจารย์หรืออุปัชฌายะที่ดีนั้น เมื่อเห็นข้อบกพร่องของศิษย์แล้วจะต้องลงทัณฑกรรม คือลงโทษ หรือกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งอันสมควรแก่โทษดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์เราจะกล่าวข่มเราจะกล่าวข่มเราจะกล่าวยกย่อง เราจะกล่าวยกย่องผู้ใดเข้มแข็งมีสาระในศาสนาก็จะอยู่ได้ดังนี้ เป็นครูบาอาจารย์ของเขานั้นต้องตักเตือนเป็นสั่งสอนเป็น ครูอาจารย์ที่ศิษย์จะรักในบั้นปลายก็คือครูอาจารย์ที่หมั่นสั่งสอนวิชาอบรมให้เป็นคนดี ปลูกฝังให้เป็นคนมีอุดมคติมีหลักใจ ส่วนครูอาจารย์ที่ปล่อยปละละเลยศิษย์อาจเห็นเป็นทางสบายในเบื้องต้นแต่ก็จะดูหมิ่นในเบื้องปลายถึงจะมีความเคารพนับถือก็ไม่แน่นแฟ้น เพียงสักแต่ว่าแสดงความเคารพนับถือพอเป็นพิธีเพียงเพื่อมิให้คนทั้งหลายกล่าวได้ว่าไม่เคารพนับถือครูบาอาจารย์ ทีนี้กล่าวในระหว่างมิตรสหาย มิตรสหายที่หวังดีต่อกันต้องตักเตือนกันคนฉลาดย่อมเห็นมิตรผู้เตือนตนเป็นมิตรแท้ ส่วนคนโง่ทำตนให้ใครเตือนไม่ได้ในที่สุดก็หามิตรดีไม่ได้จะได้ก็แต่มิตรปอกลอก มิตรหัวประจบมิตรชักชวน ในทางชิบหาย พ่อแม่ก็เหมือนกันเมื่อรักลูกก็ต้องหมั่นตักเตือนอบรมสั่งสอนปลูกฝังและลงโทษตามควรแก่โทษ ไม่ใช่ลูกคนไหนเป็นที่รักมากแล้วทำอะไรถูกไปหมดกลายเป็นคนกลัวลูก ถ้าอย่างนี้อีกหน่อยลูกก็จะเป็นโจรเป็นคนพาลเกเร คนที่ต้องเสียใจภายหลังก็คือพ่อแม่นั่นเอง การอบรม ลูกให้ดีแม้จะเหน็ดเหนื่อยลำบากบ้างในเบื้องต้นแต่ก็มีผลอันน่าชื่นใจเป็นอันมากในบั้นปลาย กล่าวถึงผู้ตักเตือนเมื่อรู้ถึงความหวังดีของผู้เตือนแล้วก็ควรรับคำเตือนด้วยความเคารพ ให้ความหวังแก่ผู้เตือนว่าคำตักเตือนสั่งสอนของท่านจะไม่เป็นหมันเสียทีเดียว อย่างน้อยผู้ถูกเตือนก็นำไปปฏิบัติตามบ้างหรืออย่างน้อยที่สุดก็พยายามเพื่อปฏิบัติเช่นนั้นอย่างนี้ท่านเรียกว่าผู้ว่าง่ายสอนง่าย ความเป็นคนสอนง่ายนั้นเป็นเสน่ห์เป็นทางผูกมิตรเป็นกุญแจสำคัญไขไปสู่ความดีงามต่างๆอีกมากมายหลายหลากเป็นที่ยกย่องของบัณฑิต มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ดังเช่นพระราธเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ พระราธะเกิดในสกุลพราหมณ์เมื่อเป็นคฤหัสถ์ได้เป็นผู้ตกยากในยามชรา จึงไปอาศัยภิกษุทั้งหลายอยู่ในวัดเชตวัน เมืองสาวัตถีช่วยดายหญ้าวัดกวาดบริเวณวัดและถวายน้ำล้างหน้าล้างมือล้างเท้าเป็นต้นแก่ภิกษุทั้งหลาย พราหมณ์ราธะอยากบวชเหลือเกินแต่ภิกษุทั้งหลายไม่ยอมให้บวช ด้วยเห็นว่าแก่แล้ว พราหมณ์นั้นซูบผอมลงมากเพราะความผิดหวังในการบวช วันหนึ่งพระศาสดาทรงตรวจดูอุปนิสัยของสัตว์โลก ทรงเห็นอุปนิสัยแห่ง พระอรหันต์ของราธพราหมณ์จึงเสด็จไปยังที่ที่พราหมณ์กวาดลานวัดอยู่ ตรัสถามว่า ได้รับการสงเคราะห์อะไรจากภิกษุทั้งหลายบ้าง พราหมณ์กราบทูลว่า ได้อาหารพอยังชีพได้อาศัยหลับนอนสิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือการบวช แต่ภิกษุทั้งหลายไม่ยอมให้บวช พระศาสดาทรงปรารภเรื่องราธพราหมณ์นี้รับสั่งให้ประชุมสงฆ์ตรัสถามว่า ใครระลึกถึงอุปการะของพราหมณ์ได้บ้าง พระสารีบุตรกราบทูลว่าท่านระลึกได้ คือคราวหนึ่งท่านบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ พราหมณ์ราธะได้ถวายอาหารท่านทัพพีหนึ่ง พระศาสดาตรัสว่าสารีบุตร เธอช่วยเปลื้องทุกข์ของพราหมณ์ผู้เคยมีอุปการะนี้มิควรหรือ ได้พระเจ้าข้าพระสารีบุตรทูล ข้าพระองค์จักให้พราหมณ์นี้บวช เมื่อพระราธะบวชแล้วก็ลำบากด้วยอาหารการขบฉัน เพราะเป็นพระใหม่บวชพายแก่ พระสารีบุตรจึงพาพระราธะจาริกไปในที่ต่างๆ พร่ำสอนอบรมตักเตือนอยู่เนืองๆว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำพระราธะเป็นพระแก่ที่ว่าง่ายรับโอวาทด้วยความเคารพ ปฏิบัติตามโอวาทของพระสารีบุตรอยู่ ไม่นานนักก็ได้สำเร็จอรหัตผล พระสารีบุตรนำพระราธะกลับมาสู่สำนักของพระศาสดาที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี พระศาสดาตรัสถามว่า ศิษย์ของเธอเป็นผู้ว่าง่ายหรือไม่ ว่าง่ายเหลือเกินพระเจ้าข้าพระสาพระพระสารีบุตรทูล เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเห็นความผิดบกพร่องไลๆแล้ว กล่าวสอนอยู่ พระราธะไม่เคยโกรธเลย สารีบุตรหากเธอได้สัทธิวิหาริกอย่างนี้จะรับได้สักเท่าใด รับได้มากมายทีเดียวพระเจ้าค่ะ วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายประชุมสนทนากันที่ธรรมสภาว่า พระสารีบุตรเถระเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีระลึกถึงอุปการะของพราหมณ์แม้เคยถวายอาหารเพียงทัพพีเดียว เป็นอุปชายะให้พราหมณ์ตกยากบวชแล้วนับว่าได้ทำกิจที่บุคคลอื่นทำได้ยาก ฝ่ายพระราธะก็เป็นผู้ว่าง่ายอดทนต่อโอวาทได้ ท่านผู้ควรแก่การสั่งสอนเหมือนกัน ขอแทรกไว้ตอนนี้หน่อยหนึ่งว่า ธรรมดาบุคคลผู้มีความกตัญญูกตเวทีย่อมระลึกอยู่เสมอซึ่งอุปการะที่ผู้อื่นกระทำแก่ตนแม้เพียงเล็กน้อย คอยหาโอกาสตอบแทนความดีของผู้อื่นฝังจิตฝังใจของตนอยู่ตลอดเวลา ตรงกันข้ามกับคนผู้ไม่มีความกตัญญูกตเวที ใครทำคุณให้ คุณนั้นก็ปรากฏเพียงชั่วคราวเหมือนรอยขีดลงในน้ำ คนมีความกตัญญูย่อมไม่ถือเอาข้อบกพร่องเล็กน้อยของผู้มีคุณมาลบล้างคุณความดีส่วนใหญ่ ทำนองเอาใบบัวปิดท้องฟ้า แม้ใบบัวนั้นอาจปิดตาของตนไม่ให้เห็นท้องฟ้าได้แต่ท้องฟ้าย่อมปรากฏแก่คนทั่วไปอยู่ คนกตัญญูมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อม ส่วนคนอกตัญญูมีแต่ความเสื่อมไม่มีความเจริญ พระศาสดาทรงทราบข้อที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันแล้วตรัสว่า ไม่เพียงแต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนพระสารีบุตรก็เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีเหมือนกัน ตรัสเล่าเรื่องช้างเชือกหนึ่งถูกตอไม้แหลมตำเท้า เดินไปไหนไม่ได้พวกช่างไม้กลุ่มหนึ่งไปพบเข้าในป่า ช่วยกันถอนตอไม้แหลมนั้นออกจากเท้า นำยาสมุนไพรมาพอกให้ ช้างนั้นหายโรคแล้วระลึกถึงอุปการะของพวกช่างไม้ได้ นำลูกช้างเผือกเชือกหนึ่งมาให้เป็นเครื่องตอบแทน พระศาสดาทรงปรารภพระสารีบุตรตรัสเรื่องช้างนั้นแล้ว <coughs> ทรงปรารภพระราธะตรัสเรื่องความเป็นผู้ว่าง่ายต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมดาภิกษุควรเป็นผู้ว่าง่ายเหมือนพระราธะ เมื่ออาจารย์ชี้โทษกล่าวสอนอยู่ก็ไม่ควรโกรธ พึงมองเห็นบุคคลผู้ตักเตือนสั่งสอนเสมือนเป็นผู้บอกขุมทรัพย์ให้ ดังนี้แล้วตรัสพระภาษิตว่า ผู้ฉลาดควรเห็นว่าคนที่ชี้โทษตักเตือน ในเมื่อเห็นความผิด กล่าวปรามให้เว้นความชั่วเป็นผู้มีปัญญาดีนั้น เป็นเสมือนผู้บอกขุมทรัพย์ให้ และควรคบบัณฑิตเช่นนั้นเพราะเมื่อคบอยู่มีแต่ทางดีไม่มีทางเสียเลย นายต่างๆได้อธิบายมาแล้วแต่ต้น ขอเพิ่มเติมในตอนนี้เกี่ยวกับผลดีของการคบบัณฑิตและผลเสียในการคบคนพาลอีกเล็กน้อยว่า คนฉลาดมีอัธยาศัยเป็นบัณฑิต ย่อมพอใจคบบัณฑิต คนโง่มีอัธยาศัยเป็นคนพาลย่อมพอใจคบคนพาลเสมือนแมลงวันพอใจในของโสโครกแมลงผึ้งแมลงภู่และแมลงผีเสื้อ พอใจในของสะอาด การที่บุคคลจะคบสนิทกับผู้ใดย่อมแสดงว่า มีอธิมุตหรืออัธยาศัยส่วนลึกไปกันได้มิฉะนั้นจะคบกันไม่ได้นาน ผู้ฉลาดเมื่อได้บัณฑิตเป็นมิตรเป็นสหายเป็นที่พึ่งพิงแล้วก็ควรรู้ระวังรักษา ถนอมมิตรเช่นนั้นไว้ตลอด